โอเค สวัสดีครับอาร์ตนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับ วันนี้มา รีวิวนะฮะรองเท้าที่ปล่อยขายปล่อยทิ้งออกไปนะครับ เหมือนเดิมก็คืออันนี้ วันนี้เป็นคลิปนี้เป็นรองเท้า Valentino เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นสีกรมหรือสีดำไม่รู้คือเราอะแยกสีไม่ออกตาเราอะแต่ที่แล้วที่คลิปอีกคลิปนึงอะเป็นสีออกเขียวขี้ม้านะฮะ อันนี้เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นรหัสแบบเป็น Y0 อะไรเงี้ยก็คือเป็นรุ่นหลังเนาะนะฮะ เป็นรหัสอย่างเงี้ยเป็น TH แบบตืดตืดตืดแล้วก็ไซส์เลยเนี่ยก็คือเป็นรุ่นแรกๆ แต่เราอ่ะรู้สึกว่ารุ่นแรกๆเนี่ยหนังอ่ะมันจะดีกว่ารุ่นก่อนรุ่นหลังๆนะในความรู้สึกเรานะเราชอบหนังรุ่นแรกมากกว่า ไม่รู้ทำไม แต่อันนี้ก็หนังก็โอเคก็หนังก็แข็งแหละ แต่แบบเรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นวินเทจวินเทจหรือว่าแบบมันมาแบบ original แรกๆอะไรเงี้ยมันแบบมันจะสวยกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็พื้นประมาณนี้นะครับ ก็เลยขายไปแค่ 1,000 กว่า 1,800 1,900วะประมาณนี้แหละขายแบบซื้อ soft ก็คุ้มเลย ดูดีจ้า soft ยังติดสติกเกอร์อยู่เลยนะจ๊ะ คือเป็นคนบ้าไหมคือเราซื้อวาเลนทองที่เป็นกล่องใช่ปะที่สภาพดีใช่ไหมมาเพื่อแบบถ้าออกงานกูจะใส่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าวันหนึ่งกูต้องออกงานกูเอารองเท้ามาเรียง20 คู่เนี่ย อีวาเลนทองคู่นั้นแม่งก็โดนปัดตกตั้งแต่แรกแล้วว่ามึงไม่มีสิทธิ์ได้เข้ารอบ เพราะเรามีไรท่าน เรามีหลุยเอ็กซ์ซูพรีมเรามีดอลเช่นกาบาน่าเรามี ลูบูตังเรามีแบบคือมันเยอะมากจนแบบวาเลน Open ทองมันไม่ใช่ตัวเลือกที่จะใส่ไปงาน และอีพวกเนี้ยซื้อมาก็คือซื้อมาแค่ใส่สลับอะก็เลยไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมแล้วถ้ามันแตกมันพังแล้วมันไม่ได้ใส่เนี่ย มันจะรู้สึกแย่ไง เพราะว่ารองเท้ามันไม่ได้ใส่คืองานสปอร์ตของเราคือที่เล่าไปเนาะคืองานสปอร์ตของเราเนี่ยมีคนขอแบบว่าอยากเอาไปใส่อ่ะแล้วเราไม่ได้ใส่ก็คือวางไว้เฉยๆใช่ปะคือตัวที่เก็บอ่ะสักพักเอามือไปกดอะพื้นทะลุโป๊ะเข้าไปเงี้ยเราก็เลยแบบ ชิปหายแล้วไอ้พวกนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ยางเหมือนกันมันจะเก็บได้นานกว่าไหมเราก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่า ปล่อยเถอะถ้าอย่างนั้นน่ะถ้ามีคนจะเอาและโอเคอย่างเงี้ยก็เอาไปเลยถึงบอกว่า ไม่งั้นน่ะถ้าให้แนะนำก็คือซื้อแบบเราซื้องานกล่องอยู่แล้วหรือว่าของแท้ไปเลยออกช็อปอย่างเงี้ยแล้วเอาอย่างเงี้ยไปใส่เปลี่ยนถามว่าอย่างเงี้ยอะพื้นมันสึกนะแต่เวลาใส่มีคนเห็นพื้นปลาทรงรองเท้าก็เหมือนเดิมนั่นคือถึงบอกว่าโอเคถ้ารับได้ก็เอาไปใส่เลยเอาไปใส่สลับหรือเอาไปอะไรก็ได้คือคุณจะใส่รองเท้า 20,000 บาททุกวันน่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะมันจะต้องสลับเพราะรองเท้าพวกหนังพวกเนี้ยมันใส่ทุกวันไม่ได้ อันนี้ ความรู้มาจาก SA ใส่ 2 วันเว้น 2 วันใส่ 2 วันเว้น 2 วันรองเท้าพวกนี้มันใส่ทุกวันไม่ได้ ไม่งั้นมันพัง โอเค ก็อย่างเงี้ยซื้อไปใส่สลับเหมือนที่เราซื้อแต่วาเลนเราคงปล่อยออกเยอะแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ เรารู้สึกว่าเรามีอย่างอื่นใส่ดีกว่า ถ้าจะให้ใส่วาเลนใส่กุชชี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเก็บไว้คู่นึงแล้วก็จบแล้วแหละตอนเนี้ยแค่นั้นนะ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูก็ soft ก็ประมาณนี้แล้วก็ soft เหมือนเดิมวาเลนนะครับ soft เหมือนเดิมแล้วก็ข้างล่างเหมือนตอกไซส์นะฮะ Valentino ตรงนี้ brand stamp brand stamp ก็ไม่ได้ยากก็ VALE อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมแล้วตัวนี้ก็ตัวเล็กๆนะฮะตามสไตล์นะฮะ เนาะ ประมาณนี้แหละคือคนที่ยังเล่นก็ยังเล่นอยู่เนาะวาเลน Open แต่เราเลิกเล่นวาเลนไปนานแล้ว จนมาเล่นจิวเซเป้จนมาเล่นลาบูแตงทุกวันนี้ก็ยังเล่นวาเลนกันอยู่เนาะแล้วตอนนี้ก็ไปอะไรแม็กควีนนะฮะแม็กควีนก็ปลอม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 ยันใต้สอปลอมจน โอ้ปลอมน่ากลัวชิบหายเลย แต่เราไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เราก็เลยขี้เกียจอะไรเงี้ยอ่ะโอเค วันนี้ลาไปกับ Valentino นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปดูซิว่าเราจะมารีวิวรองเท้าอะไรต่อนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ